อูคูเลเล่ครับ เล่นตรงไหนดี สำหรับอูคูเลเล่ครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเราจะเอามือขวาเราเนี่ยสตรัมลงไป ช่วงไหนดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดหรอกครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นที่ เป็นวิธีการเล่นที่ คนที่เล่นอูคูเลเล่ส่วนมากเนี่ย ทำกันแล้วก็เป็นจุดที่ sweet spot ที่สุดนะครับของการเล่นอูคูเลเล่ ก็คือตรงนี้ครับ บริเวณนี้ เวลาเรา strum นะครับ เวลาเราถือเนี่ย เราจะถือแบบนี้ใช่ไหมครับ มือซ้ายจับตรงนี้ มือขวาก็แขนหนีบอย่างนี้ ฉะนั้นมือเราจะตกอยู่ตรงนี้ครับ และจุดที่เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดในการ strum เนี่ยก็คือบริเวณนี้นะครับ ณ บริเวณนี้ครับ นอกจากจะเป็นจุดที่มือเราตกลงมาพอดีแล้วเนี่ย มันยังจะเป็นจุดที่ให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวล ลองฟังนะครับ เมื่อเทียบกับตรงนี้ ฉะนั้นเวลาคนที่ไม่คุ้นเคยกับการเล่นอูคูเลเล่เนี่ยพอมาเล่นอูคูเลเล่ใหม่ๆเนี่ยก็จะเล่นประมาณแถวนี้ เสียงมันดังหนวกหูนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นมิตรกับหูเท่าไหร่ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าบางคนที่เขาเล่นกีตาร์มาเยอะๆ หรือเล่นอย่างอื่นมาเนี่ยก็จะมาเล่นอย่างนี้แล้วจะรู้สึกว่ามันเล่นแรงมาก แล้วอูคูเลเล่ก็จะให้เสียงที่ไม่ค่อยละมุนละไมครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นอูคูเลเล่แบบที่เป็นอูคูเลเล่เนี่ยเราก็จะเล่นตรงนี้ครับ เสียงจะเพราะกว่าแบบนี้ โอ้ยไม่ไหวขอหยุดก่อน เล่นตรงนี้ดีกว่า ฉะนั้นเวลาเล่นอูคูเลเล่ครับ เราถือแบบนี้ใช่ไหมครับ มือสตรัมลงบริเวณนี้ครับ ต้นคอนะฮะ ไม่ต้องไปลงตรงนี้ อีกเหตุผลหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราถืออูคูเลเล่แบบนี้ แล้วเราพยายามสตรัมตรงนี้ มือเราจะเป็นแบบนี้ จะกลายเป็นไก่ กุ๊ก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 ไม่ใช่นะครับ เราเล่นอูคูเลเล่ ฉะนั้นลงตรงนี้ครับ สตรัมตรงนี้ ไม่ต้องพยายามเข้าไปตรงนี้ มันจะไม่ถนัดเลยครับ เราเอาแบบสบายๆ มือ relax ลงเลย วิธีการเล่นอูคูเลเล่อย่างถูกวิธียังมีอีกหลายแบบครับ ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ
หากคุณมองหาอูคูเลเล่ดีๆ คุณมาถูกที่แล้วครับ Kumabee ที่นี่มีแต่อูคูเลเล่ดีๆ